ครับก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นช่วงฝนตกนะครับฝนพายุเข้านะครับ ดูคอกทองเพชรนะครับ เลอะเทอะมากนะครับชุดคอกทองเพชร คุณแม่ใหญ่ก็ทำความสะอาด ยังไม่เสร็จนะครับแล้วนี้ก็นำทรายมาใส่นะครับ ดูครับเป็นหลุมขนาดไหนนะครับ ดู ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากนะครับ ดูทองเพชรเปื้อนหมดเลยนะครับ ดูครับจะเล่นคาดนะครับจะเล่นคาด อันนี้มันก็ดึงอยู่นะครับ ดู เลอะเทอะมากครับช่วงนี้ ต้องก้าวนะครับก้าว ดูครับ คอกเลอะเทอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูครับว่าทองเพชรเขาเล่นอะไรกันนะครับ โอ้โห ดูนะครับ หลุมนะครับ หลุม ดูหลุมนะครับ หลุม โอ้โห น่าจะลึกมากนะครับ หลุมอันนี้ ก็ขออภัยอาจจะไม่ได้ยินนะครับ อาจจะไม่ได้ยิน ดูครับช่วงนี้ก็เป็นพายุเข้านะครับ ช้างก็เล็กๆก็อาจจะ หนาวหนึ่งครับ ก็เหมือนเด็กนะครับ ก็หนาวเหมือนกันนะครับ ดูครับ ดูเล่นเลยครับ โอ้โหดูเป็นหลุมเลยนะครับ FC ท่านใดใจดีก็ สั่งซื้อทรายให้น้องทองเพชรได้นะครับ ตอนนี้เลอะเทอะมากเลยนะครับ ดูน้ำ ฝนตกหนักจนน้ำของทองเพชรเต็มเลยนะครับ อันนี้คุณแม่ก็ทำความสะอาดอยู่นะครับ ทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ ดูทองเพชรนะครับ เปื้อนมากเลยนะครับ
FC คนไหนใจดี
เหมือน ดูกระบอก ดูว่าเปื้อนหมดเลย
ขอบของเฉยๆเลยค่ะ
ดูครับดูด้านข้างนะครับ เต็มไปด้วยโคลนนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ ดูครับ ช่วงนี้ก็เป็น ผลดีของชาวช้างนะครับ เพราะว่าหญ้าจะได้สวยงามนะครับ มีฝนนะครับ มีน้ำนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่โอ้โห แทบจะไม่มีอะไรให้ช้างกินแล้วนะครับหญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าฝนก็ไม่ตกนะครับกำลังมาตกนะครับดูครับ ดูพายลันตานะครับ ก็อยู่ในเทิร์ฟแล้วนะครับ ดูทองเพชรเรานะครับวิ่งมาแล้ว นึกว่าช้างปีศาจนะครับมีแต่คนเต็มตัวเลยนะครับ ดูครับ คนขาอะไรก็มีหมดนะครับงวงก็มีนะครับดูครับดู ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณแม่ทับทิมก็สายโยกเหมือนเดิมนะครับคุณแม่ทับทิม ก็คงจะไม่ได้เอาทองเพชรออกไปด้านนอกนะครับเพราะฝนตกหนักมากเลยนะครับ ฝนตกหนักตั้งแต่เช้าๆนะครับตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ น่าจะตกอีกทั้งคืนนะครับ มาแล้วมาแล้วครับเราต้องถอยออกไกลๆนะครับเพราะว่าทองเพชรจะนำคนมาใส่ ชนเสาครับชนเสา ดูครับ หญ้าก็เขียวขจีดีนะครับ พอได้รับน้ำนะครับ พ่อบอยมาจากไหนครับพ่อบอย
นะครับ
มาจากไหนครับ
มาจากบ้านแล้วทำความสะอาดโค้ภัยกันอยู่ครับอ๋อ
พ่อว่าทำความสะอาดพ่อพายเงินนะครับ ดูทองเพชรนะครับก็เล่นเหมือนเดิม ดูครับ โคลนเต็มเลยนะครับโคลน น่าจะถึงเกือบถึงหัวเข่าทองเพชรนะครับ ดูแม่ทำอะไรก็ทำความสะอาดอยู่นะครับ ดีแล้วนะครับดีแล้วครับมีหญ้า ด้านนู้นนะครับหญ้าที่ตัดเอาไว้ด้านนู้น หญ้าตรงนั้นนะครับ ได้ตุนเอาไว้นะครับเพราะว่าดูพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกอันนี้ก็เป็นหญ้า อ่อนๆนะครับที่ตัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอันนั้นก็เป็น กิ่งไม้นะครับด้านนู้นเป็นกิ่งไม้ เพื่อให้แม่ทับทิมและน้องทองเพชรนะครับ เดี๋ยว สายโยกเหมือนเดิม ดูทองเพชรไปทำอะไรแม่ดูนะครับ ทองเพชรจะไปกัดหางแม่เล่นนะครับ ดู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  ดูครับ จะไปกัดหางแม่เล่นเป็นอะไรไม่รู้นะครับทองเพชรเนี่ย ส่วนมากช้างเล็กก็จะนำเข้าที่ร่มนะครับ ที่ ไม่ค่อยได้ มีฝนตกใส่นะครับ เพราะว่าอาจจะหนาวหรือ ภูมิต้านทานของช้างเล็กก็ไม่ค่อยมีนะครับ ทองเพชรก็ยังมีไม่เท่าไหร่นะครับภูมิต้านทานของเขานะครับ แม่ด้านนี้นะ คอกเลอะเทอะมาก อันนี้ก็เลอะเทอะนะครับดู เปื้อนโคลนเปื้อนอะไรหมดเลย เราจะหามุมดีๆเนาะ ทองเพชรตอนนี้ก็ได้กินนมแม่แล้วนะครับ น่าจะนอนแล้วนะครับเนี่ยยังไม่นอน ใกล้หิวนอนแล้วนะครับเนี่ย ง่วงนอนนะครับง่วงนอน ดู อันนี้ก็มีที่ร่มนะครับร่มสำหรับทองเพชรนะครับ ดูครับเหมือนจะง่วงแล้วครับตาเริ่มหลับๆแล้วนะครับ ตาเริ่มหลับๆแล้ว น่าจะง่วงนอนแล้วนะครับ เพราะว่า ทองเพชรนี้เขาจะไม่นอนตอน กลางคืนนะครับเพราะว่ายุงเยอะนะครับช่วงหน้าฝน ยุงเยอะ เขาจะนอนตอนเช้า และก่อนจะค่ำนะครับเขาจะนอนหลับ ตอนเช้าก็จะนอนอีกนะ เพราะยุงเยอะนะครับต้อง แบบนี้ครับธรรมชาติของช้างนะครับ แม่ทับทิมเนี่ย ทองเพชรกินนมก็ยังจะโยกอยู่นะครับ โยกย้ายเหมือนเดิม เพิ่มเติมดูดนมนะครับ ตอนประมาณ4 โมง 5 โมงชาวช้างทุกคนก็จะนำทำความสะอาดนะครับเพื่อให้ ช้างได้ สะอาดคอกช้างได้สะอาดนะครับอันนี้แม่ก็ทำความสะอาดแล้วนะครับแต่ ก็สะอาดแล้วนะครับ ชาวช้างทุกท่านทุกคนเขาจะทำแบบนี้นะครับ เพื่อ ให้สะอาดนะครับ เลยทองเพชร ทองเพชรก็เปื้อนโคลนมากเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามช่อง พลายทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ